เปิดกล่องเหยื่อเทพในตำนานมีรุ่นไหนค่ายไหนบ้าง มาดูคลิปนี้กันครับผม สวัสดีนะนักตกปลาและก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ผมก็จะพาย้อนอดีตนะผมเปิดกรุเหยื่อในตำนานเมื่อ 8-10 ปีที่แล้วนะผมเหยื่อพวกนี้บอกเลยว่าเป็นเหยื่อที่เด็ดมากนะสำหรับงานปลาช่อนงานชะโดในสมัยนั้นนะครับผมโอเคครับผมเรามาเปิดดูครับว่าเหยื่อที่ผมพูดเนี้ยมันเป็นแบบไหนครับผมนี่ครับผมคุ้นหน้าคุ้นตากันไปครับกับทรงเหยื่อเหล่านี้นะผมนี่นะฮะมาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยครับผม ตัวแรกนี้เขาเรียกว่ากบกระโดดทรงเทพนะของค่ายคันไม้คันมือนี่คันไม้คันมือ ดูจากร่องรอยนะผมที่เป็นสีถลอกๆนี่คือรอยฟันปลาช่อนฟันปลาชะโดกัดนะผมตัวนี้ผมเอานำมาเปลี่ยนผู้ใหม่เตรียมเอาไปใช้งานนะผมรุ่นนี้จะมีกาดกันสวะนะผมกาดกันสวะก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นี่สองฝั่งเลยนะดูจากตัวเบ็ดนะผมสนิมขึ้นเต็มเลยนะ นี่ครับผมเนี่ย กบกระโดดทรงเทพนะเวลาเราใช้ action จะสับน้ำชับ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 นะมาดูตัวที่สองครับผม นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นกบกระโดดทรงเทพเหมือนกัน แต่เป็นกบกระโดดจิ๋วนี่ของค่ายคันไม้คันมือเช่นกันครับผม เนี่ยร่องรอยก็ ประสบการณ์ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนผู้นะครับผมเพิ่งไปเจอในกลุ่มมานะครับผมไปเจอในกลุ่มมานะครับนี่ลักษณะก็เหมือนกับตัวที่หนึ่งนะ นี่ครับผมเป็นทรงเทพแต่จะเล็กกว่าครับผม ตัวที่สามครับ ตัวนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันครับผม โดดซุปเปอร์จิ๋วนะตัวนี้ โดดจิ๋วตัวนี้ซุปเปอร์จิ๋วนะครับผมนี่นะฮะจากค่ายคันไม้คันมือเหมือนกัน ตัวนี้นะฮะร่องรอยไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับผมร่องรอยไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอได้ตัวอยู่นะตัวนี้ผู้ก็เริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่อีกเหมือนกันครับผม และทีเด็ดของผมครับ นี่ ตัวนี้เขาเรียกว่าหยดแก้คันนี่หยดแก้คัน สีนี้สีเขียวสีโปรดผมเลยนะฮะสีเขียวแล้วก็อีกตัวนึงนะสีแดงนี่ตัวนี้สีแดงจะหมานกว่าเพราะว่าร่องรอยจะเยอะกว่านี่ครับนะฮะสีเขียวสีแดง นี่ครับผม action เหยื่อของหยดแก้คันเนี่ยเวลาเราตีไปนะฮะเราจะเขย่าปลายคันนะใช้วิธีการเคาะปลายคันต๊อกต๊อกเหยื่อก็ กระดุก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 มาอย่างนี้กระดุกกระดุกมาอย่างนี้นะครับผมมันคล้ายๆเหมือนกบยางนะผมกระดุกกระดุกมาพอปลาช่อนมาฮุบเหยื่อปุ๊บไม่ต้องส่งสายครับฮุบเหยื่อปุ๊บวัดสวนทันทีเลยนะแต่ถ้าเป็นกบยางนะเราเคาะเคาะมาเราต้องส่งสาย แต่ตัวนี้ไม่ต้องส่งสายครับผมนี่นะแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันครับ เพราะว่าตัวเบ็ดมันจะชอบติดกับกิ่งไม้นี่มันไม่เหมือนกบยางนะครับ ผมนี่ครับผมใช้ดีครับผมสองสีนี้นะฮะครับต่อมาครับผมดูใกล้ๆเลยดีกว่า JN4 ครับผม JN4 กบสาย นี่ผมกบสายในตำนานหลอกล่อปลาช่อนปลาชะโดได้ดีนะผมตัวนี้ก็ผู้เปื่อยหมดเลยนะฮะผู้เปื่อย นานไม่นานคิดดูครับผมเก็บไว้ในกล่องนะครับนี่ครับวันนี้ไปลื้อมาเจอนะผมก็เลยเอามาเล่าสู่ให้กับคณะนักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมฟังนี่ครับตัวนี้เวลาเรา กอสายกลับนะเหยื่อจะส่ายหัว สับน้ำปลาช่อนปลาชะโดชอบมากครับผมโอเคนะฮะต่อมาครับผม อีกค่ายนะครับผมฮันเตอร์ครับผมค่ายฮันเตอร์ตัวนี้จะเป็นทรงสามเหลี่ยมหลังนูนนี่หลังนูนอย่างนี้ เป็นกบส่ายนะครับผมเป็นส่ายก็ได้เป็นหยดน้ำก็ได้นะครับผม ไม้ที่มีพวกสวะพวกป่ารกๆเนี่ยสามารถแหวกพวกป่าพวกสวะได้ดีนะผมเพราะหัวมันจะแหลมแบบนี้เห็นไหมฮะเวลาเราหมุนมามันก็จะสายสายสับๆน้ำหน่อยนึงแต่ถ้าเราจะเคาะเหยื่อให้เหมือนหยุดแก้คันก็เคาะเขย่าปลายคันมันก็จะมาอย่างนี้ ก็จุ๊บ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 มาอย่างนี้นี่ครับผม น้องๆนักตกปลารุ่นใหม่อาจจะไม่เคยใช้หรือว่าอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมน้าต้นก็เลยเอามาให้ชมสมัยที่เหยื่อปลอมกำลังฮิตใหม่ๆนะครับผมเหยื่อพวกนี้เป็นเหยื่อ เทพนะครับผมต้องพูดว่าเป็นเหยื่อเทพนะครับผมนี่ผม โดดแก้คัน โดดแก้คันจิ๋ว โดดแก้คันซุปเปอร์จิ๋วโดดแก้คันทั้งสองสีสีแดงและสีเขียวนะแล้วก็กบส่ายฮันเตอร์แล้วก็กบส่ายของ JN4 นะครับผม นี่คือเหยื่อในตำนานในยุคนั้นที่ดังมากครับผมตอนนั้นเสียอย่างเดียวนะมันไม่มีโลกโซเชียล ที่กว้างขวางมากเท่าไหร่ไม่เหมือนปัจจุบันนี้นะครับผม โอเคนะครับผมพอมาดูยุคนี้ก็เป็น กบยางนี่กบยางตัวนี้เป็นกบยางของน้าต้นเองนะกบชื่อกบว่ากบซิ่งสปีดฟ็อกนะตัวนี้เป็นเหยื่อในตำนานแล้วเพราะว่าน้าต้นเลิกทำแล้วนะครับผมสองสีอีกตัวนึง สีแดงนะแล้วจะมีสีเขียวอ่อนประมาณนี้นะผมนี่ฮะตัวนี้สองใบหลิว ตีน้ำ เรียกปลาได้ดีนะครับผม นี่ครับผม เรือนะในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นทรงอย่างนี้ซะมากกว่านะเป็นหนังกลับยางกลับเนี่ยแบบนี้ทรงแบบนี้ เยอะมากนะผมอันนี้ก็ใช้ดีครับผมสองใบหลิวเหมือนกัน ส่วนตัวนี้เป็นหยดทรงหยดน้ำของน้าแจ็คแจ็คโซนะครับผมตัวนี้สวยนะ มาที่เป็น ป่าหญ้าหรือว่าต้นข้าวรกๆเนี่ยตัวนี้จะแหวกว่ายได้ดีเพราะหัวมันจะแหลมๆนี่หัวแหลมๆผมชอบใช้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีเหยื่อพวกทรงหนูอย่างนี้นี่หนูนานะครับผมหนูนา นี่แบบนี้ แล้วแต่แต่ละแบรนด์เขาจะทำมานะครับนี่ฮะ หนูนาหนูดำ หนูดำก็มีนะครับผม อันนี้ก็ของน้าแจ็คนะของแจ็คสีดำใช้ดีเหมือนกันครับผม อันนี้ของน้า จำชื่อไม่ได้นะผมนี่ก็ทรงนี้ก็ดีเหมือนกันนี่ครับผมสวยเหมือนกันนะครับ นี่ครับผม นี่ ตัวนี้มีน้าท่านหนึ่งเขาทำเองทำใช้เองเอามาให้ผมใช้ฮะก็ลองเอามาใช้ดูนะนี่เปิดสาเบ็ดเปิดดีมาก ต้องลองครับต้องลองโอเคครับผมก็สรุปครับผมเดี๋ยวในตำนานก็มีอยู่ประมาณแบบนี้ผมเป็น งานไม้นะผมทำจากไม้ทั้งนั้นนะงาน handmade นะเหลามือทั้งนั้นเลยนะครับพวกนี้ นี่ครับผม โอเคนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าต้นทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับผมและอีกสำคัญอย่าลืมส่งดาวมาเป็นกำลังใจให้น้าต้นด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม